Up when I'm at. Say they all wanna live, but I just wanna die.
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องนายพีเล่าเรื่องครับ เครื่องบินทิ้งระเบิด B ทู Spirit คือเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ถูกออกแบบมาเพื่อประจำการในกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา บินทดสอบครั้งแรกในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด และเข้าประจำการในกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด จำนวน ยี่สิบเอ็ด ลำโดยเครื่องบินทิ้งระเบิด B ทู Spirit ถูกผลิตโดยบริษัท Northrop Grumman โดยใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในการบินโดยไม่ให้ฝั่งศัตรูจับได้ นอกจากนี้มันยังเป็นอากาศยานที่มีราคาสูงที่สุดในโลกตั้งแต่มีการผลิตขึ้นมา โดยมูลค่าต่อเครื่องบินมีราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อลำ ลักษณะทั่วไปของเครื่องบิน B ทู Spirit B ทู Spirit เป็นเครื่องบินที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง เป็นเครื่องบินที่สามารถใช้อาวุธนิวเคลียร์และอาวุธธรรมดาได้ และสามารถทิ้งระเบิดได้ครั้งหนึ่งถึง แปดสิบ ลูก โดยใช้ระบบ จี พี เอส เป็นตัวช่วยในการทิ้งระเบิดให้มีความแม่นยำยิ่งขึ้น การออกแบบตัวยานลำตัวจะแปลกประหลาดเพื่อให้เรดาร์ของฝ่ายข้าศึกไม่สามารถตรวจจับได้ และก็ได้ผลจริงๆ เครื่องบินล่องหนเหล่านี้สามารถบินผ่านการป้องกันของศัตรูในเวลากลางคืนได้โดยที่ฝ่ายศัตรูไม่สามารถมองเห็นราวกับเป็นเครื่องบินปีศาจ ถึงแม้ว่าลำตัวยานจะดูเหมือนว่าจะนั่งไม่สบาย แต่นักบินก็สามารถขับได้ง่าย เนื่องจากสิ่งนี้เพียงอย่างเดียวคือ เทคโนโลยีซึ่งเป็นสิ่งสำคัญของยานลำนี้ เครื่องบิน B ทู Spirit จะมีพลประจำเครื่องบิน สอง นาย มีความยาว ยี่สิบเอ็ด เมตร มีระยะระหว่างปลายปีกทั้งสองข้าง ห้าสิบสองจุดสี่ เมตร มีความสูง ห้าจุดหนึ่งแปด เมตร พื้นที่ปีก สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางเมตร มีน้ำหนัก เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ด ตัน B ทู Spirit มีน้ำหนักบรรทุกสูงสุดขณะอยู่บนอากาศ หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดสอง ตัน และมีน้ำหนักสูงสุดขณะอยู่บนพื้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดหก ตัน เครื่องบิน B ทู Spirit รองรับน้ำหนักบรรทุกได้ สี่หมื่น ปอนด์ ประกอบด้วยระเบิดนิวเคลียร์ บี แปดสิบสาม Nuclear Bomb ระเบิดนำร่อง เอ็ม เค แปดสิบสอง เจ แดม ระเบิดทางทะเล พร้อมกับความสามารถปล่อยขีปนาวุธขั้นสูง เอ จี เอ็ม หนึ่งสองเก้า ขีปนาวุธรัศมีปฏิบัติการไกลเกินกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ไมล์ เครื่องยนต์ของเครื่องบิน B ทู Spirit เป็นเครื่องยนต์จำนวน สี่ เครื่อง General Electric เอฟ หนึ่งหนึ่งแปด จี อี หนึ่งร้อย Turbofan มีระบบควบคุมอุณหภูมิ สามารถให้พละกำลังเครื่องละ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลนอต ทำความเร็วระดับ High Supersonic Speed เครื่องบิน B ทู Spirit มีความเร็วสูงสุด หกร้อยสามสิบ ไมล์ หรือประมาณ หนึ่งพันสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ระดับความสูง สี่หมื่น ฟุต และบินได้สูงสุด ห้าหมื่น ฟุต หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย เมตร จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องข้อมูลเครื่องบิน B ทู Spirit ถ้าข้อมูลที่ผมนำมาเสนอ มีข้อผิดพลาดประการใด ขอให้เพื่อนๆ คอมเมนต์บอกข้างล่างคลิปให้ด้วยนะครับ กับผมขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังคลิปของผมจนจบ และหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ขอให้เพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ